สวัสดีนะครับรถบ้าน203นะครับวันนี้นะฮะผมมา มีรถเข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะครับผมนะสำหรับ Mazda นะครับคันนี้เป็น Mazda CX-5 นะครับที่ใครกำลังหารถแบบสไตล์ SUV นะครับผมนะท่องเที่ยวนะฮะใช้ในเมืองก็ได้นะครับนะฮะเพราะประหยัดด้วยนะฮะคันนี้นะครับเป็น Mazda นะครับ CX-5 ตัว 2.2 นะครับดีเซลตัวนี้เป็นตัวท็อปขับ 4 ด้วยนะครับปี 2015 นะครับคันนี้นะฮะแล้วก็ปีจดปี 2016 นะครับผมนะใครที่กำลังหาอยู่นะครับคันนี้ผมว่าสวยมากนะครับผมนะก็คือได้ชุดแต่งนะฮะ มาแล้วนะครับเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับเป็นสเกิร์ตละสเกิร์ตที่เป็นแบบว่าชายล่างนะครับผมนะเพราะว่าปกติถ้าเป็นทรง SUV อย่างเงี้ยนะฮะสเกิร์ตก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเหมือนตัวรถเก๋งนะฮะหรือว่าเป็นรถกระบะอะไรประมาณนั้นนะฮะก็จะเป็นแบบมีชายล่างตกแต่งนะครับให้สีตรงกับ ตัวรถเลยนะครับผมนะก็คือได้ความสวยงามและก็ดูเต็มขึ้นนะครับผมนะก่อนหน้านี้ผมก็มีตัวสีบรอนซ์เงินนะครับนะเข้ามาแล้วนะครับก็ลองดูละกันนะความแตกต่างแต่เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับแต่คันนี้ได้ความคุ้มนะฮะได้ชุดแต่งมาแล้วนะฮะ เจ้าของเก่านะฮะเปลี่ยนล้อของตัว CX-5 ปี 2018 มาให้แล้วด้วยนะครับเป็นตัวท็อปของเขาเหมือนกันนะฮะเป็นแบบ19 นิ้วนะครับนะฮะแล้วก็มีแบบเป็นลายใบพัดนะผมว่าสวยลงตัวเลยนะครับคันนี้นะครับก็ ภาษีนะครับหมดปี 69 นะครับผมนะแล้วก็ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมจะ อธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะคันนี้ได้เป็น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับไฟตัดหมอกมาแล้วครบๆเลยนะฮะสีสันนี่ผมให้ประมาณ 90-95% นะฮะ ไม่มีชนหนักนะครับผมแต่มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับบางทีอาจจะ ขับนะฮะเวลากลางคืนนะฮะเจอสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล็กๆน้อยๆจริงๆนะฮะ นะครับแต่ว่าคันนี้ได้ความคุ้มแน่นอนนะครับคันนี้นะฮะ มีประกันชั้นหนึ่งนะครับผมนะเจ้าของเก่าเพิ่งต่อมาเลยนะครับบอกเลยว่า ได้ไปคุ้มๆมากนะครับไม่ต้องไปทำประกันชั้นหนึ่งเพิ่มเติมแล้วนะครับผมนะด้วยทุนประกันเกือบ ประมาณ 500,000 ได้นะครับผมนะที่ผมจำดูไม่ผิดนะฮะถือว่าคุ้มมากเกินราคารถนะครับผมนะคันนี้เป็นแบบระบบ keyless มาให้แล้วนะครับนี่ครับประมาณนี้เลย นะครับก็เปิดปิดก็มีปุ่มตรงด้ามจับประตูนะครับมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมนะนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ มีล้อนะครับล้อสวยมากตัวนี้นะครับชอบมากเลยนะฮะมีสปอยเลอร์มาให้แล้วนะครับโลโก้อยู่ครบนะฮะ นะครับรถเจ้าของมือเดียวด้วยนะครับนะในท่อคู่ครับก็จะมีสเกิร์ตมาตกแต่งนะฮะ ถ้าแบบเดิมๆเลยก็ลองดูย้อนดูคลิปของอีกคันหนึ่งได้เลยนะครับผมนะผมมีอีกคันหนึ่งนะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม นะครับคันนี้ถือว่าได้เต็มๆเลยนะครับสวยนะครับนะฮะใครชอบสีขาวถูกโฉลกกับสีขาวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สีขาวดูสะอาดสะอ้านนะครับผมนะใครชอบสไตล์นี้ก็ให้เข้ามาดูรถได้เลยนะครับผมนะคันนี้สวยมากจริงๆนะครับผมนะโอเคครับคันนี้นะฮะ มีประกันชั้นหนึ่งแล้วนะครับผมนะแล้วก็ภาษีก็ไม่ขาดนะครับเอกสารครบพร้อมโอนเจ้าของมือเดียวนะครับผมนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับรายละเอียดคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาชมภายในเพิ่มเติมกันนะครับผมนะคันนี้นะครับอันนี้เปิด keyless ได้2ฝั่งเลยนะครับผมนะ ฮะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหน้าเลยนะครับผมนะคันนี้เป็นภายในสีดำนะครับผมนะตัวเบาะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเป็นเบาะหนังด้ายแดงมาให้แล้วนะครับผมนะ เบาะไฟฟ้าจะเป็นแค่ฝั่งคนขับนะครับนะฮะโครงสร้างสวยนะครับคันนี้นะฮะ รถเจ้าของเดียวนะครับก็จะดูแลดีหน่อยนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยนะครับนะก็มี เก็บสีมาเป็นบางจุดนะครับผมนะตามอายุการใช้งานนะครับอาจจะมีโดนสีซิดบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะครับนะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถอายุที่10ปีนะครับผมนะอย่าไปซีเรียสกันเลยนะครับเรามาดูเน้นดูโครงสร้างกันนะครับไม่พลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตัดต่อผมว่าโอเคแล้วนะฮะ ถือว่าได้ราคาคุ้มนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยตอนป้ายแดงนี่ล้านกว่าเลยนะครับ นี่ครับผมพาดูเม็ดอาร์ด้านหลังนะครับออปชั่นเต็มครับ เป็น SUV อเนกประสงค์นะครับผมนี่พับเบาะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะคะ ก็คือมันติดหัวหมอนอยู่นะครับผมนะ แล้วก็ถ่ายมือเดียวด้วยนะครับก็จะพับได้ เป็นแนวราบเลยนะครับผมนะแล้วก็ด้านหลังนะฮะพื้นที่กว้างๆเลยเป็น5ที่นั่งนะครับคันนี้ ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะ พับออกจากด้านหลังก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็มี อันนี้จะแบ่งฝั่งนะครับผมนะสำหรับเบาะหลังนะครับอันนี้เป็นที่ม่านบางสิ่งของนะครับผมนะ น่าอยู่ครบนะฮะ ตัวถาดก็มีให้แล้วนะครับนะแล้วก็ตัวแผ่นไม้อยู่ครบครับไม่แตกหักนะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะแม่แรง อยู่ครบนะฮะแม่แรงตัวนี้ไม่เคยใช้เลยนะครับยังห่อพลาสติกอยู่เลยนะครับผมนะ ดูครับสภาพนะฮะยางอะไหล่ผมนี่ผมทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับดูซีลนะครับซีลหลังนะฮะ ซีลหลังสวยเลยนะครับผมนะนี่ครับประมาณนี้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาดูให้ดู น็อตนะครับฝาท้ายนะครับนะฮะ สวยเลยอาร์คนะครับผมนะดูประมาณนี้เลยนะครับสวยเลยนะครับคันนี้นะฮะ ก็ได้ความคุ้มหลายๆอย่างเลยนะครับนะใครได้ไปนำไปใช้ก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับในส่วนเรื่องที่ ดู เรื่องน้ำดันอะไรเงี้ยนะครับเจ้าของเก่าแก้ไขมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับผมนะ ก็ service เต็มระบบเลยนะครับคันนี้นะไม่ต้องกลัวเลยครับใช้กันยาวๆเลยนะครับผมนะ โอเคนี่ครับจะพับได้หมดเลยราบเลยนะครับพอดีผมไม่ได้พับหัวหมอนลงนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับเพราะว่าคัน ที่แล้วก็สวยเช่นกันนะครับคันนี้มานะฮะก็มีมาเพิ่มเติมให้แล้วนะครับใครที่พลาดคันที่แล้วไปก็โทรหาผมได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับนะฮะ แผงประตูสวยนะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะฮะ กระจกนี่ก็เป็นออโต้ฝั่งคนขับ1บานนะครับนะ ปรับกระจกข้างมองข้างไฟฟ้านะครับมาให้แล้วนะครับเบาะนั่งนี่ครับฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้เลยออปชันนะครับดูเบาะหนังเลยฮะ ยังสวยอยู่เลยนะครับสภาพดีมากนะครับ หนังดำด้ายแดงนะครับผมนะ ออปชันมาครบเลยนะครับนี่เอา i-stop นะฮะ นี่ครับพวงมาลัย multifunction นะครับ L Auto นะครับ P Auto เบรกมือนะครับนี่ที่เก็บของนะครับฟังก์ชันด้านในมีที่ชาร์จมี ให้ครบเลยนะครับผมนะมีเก๊ะนะครับเก็บของนะฮะ คู่มือ book service อยู่ครบนะครับนะ ม่านบังแดดสภาพสวยนะครับเปิดมามีไฟส่องหน้าด้วยนะครับผมนะกระจกตัดแสงนะครับแล้วก็มีใช้ อ่านหนังสือครบนะครับนี่ฮะไฟแต่งหน้ามาครบเลย โอเคครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องกันดูเลยนะครับผมนะแบบคันนี้เป็นแบบ push start แล้วนะครับผมนะ ออปชันนี่ผมว่า คุ้มมากจริงๆนะครับผมนะจากรถราคาล้านกว่าตอนนี้เหลือแค่ 300,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมนะเลขไมล์ประมาณ 120,000 นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้ครบแล้วนะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับนะ มีระยะตามที่แจ้งในบิลนี้เลยนะครับผมนะก็ใช้กันอีกเลยนะยาวๆนะครับนะ L Auto นะครับผมนะมี เซ็นเซอร์รอบคันนะครับนะมาครบเลยแล้วก็มีกล้องถอยมาให้แล้วด้วยนะครับจากโรงงานเลยนะครับประมาณนี้ ก็ ชัดๆกันเลยนะครับนะ ดูก็รู้เรื่องอยู่เลยครับว่าจะเจอสิ่งอะไรกีดขวางไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับนะ เป็นเครื่องดีเซลนะครับตัวนี้ 2.2 นะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับ กับทางไกลนะผมว่ามี20 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับผมนะ และแบบขับแล้วรองเท้านิ่งๆหน่อยนะครับนะผมว่า ประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับดีเซลตัวนี้นะฮะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำดันมาให้จบๆแล้วนะครับนะเรือเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับนะ ตัวเบ้าโช้คเดิมนะครับนี่ฮะให้ดูนะฮะ ฝากระโปรงมีรอยแกะนะครับก็คือแกะซ่อมตอน ปัญหาน้ำดันนะครับนะอย่าไปซีเรียสนะครับแต่โครงสร้างโดยรวมสวยมากนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับผมนะ นี่ครับมีมอกอยู่ครบนะครับโอเคใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมนะคันนี้ขอเปิดราคาที่ 339,000 บาทนะครับผมนะ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ